Onslaught.
ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy. Shut down. An ally has enemy double kill. You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
ก็สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็อยู่กับ nakroth นะครับ แล้วก็การเดินเกม nakroth นะ อันนี้มีหน้ามาจะมาปวดผมวะโอ้โหโคตรปวดเลย ดูดิ เอาไงเนี่ย หายามาครับผม เฮ้ยฮายาเตะเอาไง
Dragon and Slayer have appeared.
เอนโซไปก่อนนะครับผม ชิวๆนะเฮ้ย ขอได้ครับ สวย โอ้โห โอ้ย สวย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 ย้อนไปเลยสวยสวย
An ally has been defeated.
เอาอะไรเนี่ย ขอเถอะ
An enemy has been defeated.
นะครับ ขอ
You have defeated an enemy.
ขออีกตัวหนึ่ง
Double kill.
double kill ครับ
An enemy
โอ้โหแลนได้ครับ
defeated.
นี่ผมจะได้สิหมดนะบอกเลยระดับเซียนเขาเล่นกันครับ ขอเพื่อน ขออีกขอขอ ขอเออ อันนี้ก็ขอนะ โอเคไปแล้วไปแล้วไม่ขอแล้วผู้เล่นนะครับเฮ้ยขอขอไม่เป็นผู้เล่นครับผู้เล่น โอเค มาครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ฟาร์มก่อนนะเราก็ไม่รู้อ่ะทุกคนเจ็บฟันผมก็จะตั้งใจเล่นนะกันนะมาจ้าออฟเมื่อกี้มาเจ้าก็มาเติมอ่ะมันมาเติมกับมันเติมพันได้ไงวะกับบีแจนนะครับเฮ้ยมาจ้าฟาร์มคือผมไม่ค่อยได้เช็คเท่าไหร่นะเพราะว่าไม่มีใครสู้ผมได้เลยนะครับบางตานะเอนโซครับผมมั่วทุกคนบางทีผมก็พูดไปเรื่อยเฮ้ยเฮ้ยมาครับไม่มาดีมาดีวาร์ปมาก็เจ็บอ่ะโอ้โหเป็นไงบอกแล้วว่ามาก็เจ็บ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โหเพื่อนโอ้โหทีเดียวหายเลย
Enemy has been defeated.
กะจะลาสักสักหน่อย
An ally has been defeated.
ดีเฟกต่อครับ เนี่ยผมผมได้ร้านแล้วนะทีนี้ผมก็พาไปครับโอเคกลับมาที่เดิมเลยวะ ทุกคนผมโคตรอันนี้นะโคตรเจ็บฟันเลยครับ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ตามจริงผมควรพักนะแต่ว่า ผม ไม่อยากจะทิ้งโอกาสนี้ไปคือช่วงนี้มันกำลังกำลังดันนะครับช่องผม ยอดวิวกำลังมาเลย โอเคผมก็เข้ากลางนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ โอ้โหตีทินว่ะโอ้โหไม่ได้ด้วย เอนโซ นี่น่ายังไม่คอนะครับ สวย สวยครับหมด
Double kill.
ไม่ถึงนะครับ
ของเราถูกโจมตี
ขออ้อมดูก่อนได้ไหม โอ้โหโอ้โหทุกคนผมตายเนี่ย ไปก่อนนะ
Your team has destroyed a tower.
ชึบแล้วก็กลับมานะ มาครับทุกคน ใครจะไปกับผมวะ โอเค เข้ากลางเลยครับ เฮ้ยเอนโซ เฮ้ย
ป้อมเลน
อันนี้ก็ตีแต่ป้อมยังเลยเว้ย โอเคไม่ตามมันนะถ้าหมดเราก็ตายอะ
Been defeated. An ally has been defeated.
อ๋อเหอะผมตายเนี่ย ทีเดียวเพื่อน
An
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
defeated. Enemy ultimate.
มันจะด่าผมป่าวะ ขอฟังก่อนแล้วกัน ผมไม่กลัวตายครับ เวียนโซ่ผมอยากลองวัดว่ะทุกคนนะตายก็ตายครับผม ขอลองเถอะวะ ถ้าผมเบิร์ดได้ก็ตาย โอเคผมตายแล้วครับมันจับได้นะ <laughs> โอเคครับผมผมเอา ดาบอื่นมานะครับ เอาไงดี
ป้อมเลนมังกรของเรา
เฮ้ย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 
Your
โอ้โหไฮยาเตะแม่งเอาเรื่องจัด มาดี ได้หมด ครับได้ทั้งมังกรได้หมดเลย ผมได้สองด้วย เมื่อกี้ถ้าผมอยู่ทีมไฟผมก็คงตายอ่ะมันมีแต่ตัวทีมไฟเลยนะครับเราต้อง เราต้องแบบ อ่าแอบเก็บเก็บเป็นตัวเป็นตัวไปนะครับ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอเค ถ้าเราเก็บเล่นนาคอนเนี่ยเราต้องเก็บเป็นตัวนะทีมไฟอ่ะเราต้องล้วงให้ลึกที่สุดนะ มันถึงจะดี นะครับผม ประมาณนี้ ไปละ โอ้ถ้าโดนจับผมตายนะโอ้ยทุกคน ผมตายเนี่ยแต่ว่าผมขอเปิดซีนก่อนสักแป๊บนึง
Enemy has been defeated.
ดูเมียตายอีกแล้วครับโดนบีเจนเนาะ หรือว่านี่คือแก้ตัวแก้รูเมียวะทุกคน ผมเล่นแม่งนาคอสเข้าถึงรูเมียยากนะครับบอกเลยอ่า ไม่ตามแล้ว นะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้โหใจเย็นนะโอ้อะไรเนี่ยยังไม่ไปอีกเหรอ เกินไปเปล่า เล่นจอกกรอบแม่งเลยอึดนักใช่ไหมแต่ละตัว ถอยก่อนครับ โอ้โห
ระวังพุ่มไม้ด้วย ระวังพุ่มไม้ด้วย
อ้าวเฮ้ย ทำใครน้องเมื่อกี้ทำใคร ดึงใครนะ ดึงพระเอกหรือเปล่า โอ้โหแป๊บนึงครับ เอฟ ตก เอฟ ตก ถอยก่อนครับ โอเคผมก็มาฟาร์มบัวเราได้ฟาร์มกลับมา ผมต้องคือตรงหวะนี้อ่ะโอ้โหดูเมียแม่ง late game แล้วโคตรโกงอ่ะ อันตีมันเติมมาเนี่ย โอ้โหทุกคนผมอยากลองวัดมาจ้าป่ะ ผมมันต้องแบบอาศัยแบบฉกชึบฉกชึบ โอ้ยผมโดนจับมาหนีไม่ได้ด้วย โอ้โหแม่งเอ้ย โอเคคนกล้าร้องกล้าเสี่ยงครับจังหวะนี้ รูเมียแม่งล้วงโคตรยากนะดูผมจะทำได้ไหม โอเค อันนี้ดีเฟกยังไม่เร็วเท่าผมนะครับปกติผมร้องไม่ได้นะ โอเคผมได้กินนิ่มนะครับ ไฮยาเตะโอ้โห บอสแมปน้องเล่นอย่างงี้ ไม่รู้จัก nakroth เหรอเดินอย่างงี้ เดี๋ยวพี่จัดให้นะ ออกขวดมาก็ไม่ไหว อุ้ย ยอมตายว่ะโอ้โหทุกคนมันกดอะไรไม่ได้เลย
You have been defeated.
แต่ว่าทีมผมเล่นได้
An enemy has been defeated.
เพราะมันหมดกับผมแล้วไง
An enemy has been defeated.
โอเค
An enemy has been defeated.
อันนี้ไม่เสีย ภาพแล้วนะครับอันนี้ได้ครับ
An ally has
มาทุกคนผมได้ดากันนะ
ป้อมในของเรา
อย่างนี้
ถูกโจมตี
อาจจะต้องกลับหรือเปล่า โอ้โหเพื่อนเออเดี๋ยวเอาเลย โอเคครับให้ผมดีกว่าเดี๋ยวผมแบกเอง เล่นเป็นก่อเกิดแล้วกันนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ตามจริงได้ดักต้องออกอึดนะครับ มันถึงจะเล่นง่ายนะเพราะว่าเราต้องเป็นนัวให้ละให้ดักช็อตนะครับ ต่อให้คุณเล่นแกร็ก เล่นต้นไม้เล่นตัวไหนก็ช่างถ้าคุณมีดักคุณสามารถยืนวัดกับเมจกับแครี่เขาได้เลยนะครับ มันช็อตแรงมากนะครับ หรือผมมั่วดูนะผมเข้าไปตีแบบ เนื้อดักเออแวนการ์ดมันสตันความหน่อย ผมมาดันบนดีกว่า ค่อยๆเข้าครับ แล้วทำไมต้องตึงด้วยเนี่ย แต่ก่อนครับดูเชิงกัน โอเค ค่อยกลับมานะครับดูเชิงก่อนทีมของเป็นทีมตัวไฟอะ โอเคหมดแล้วครับ เอนโซจะเอาผมมา เอาดิ เจอมันต้องเล่นสเต็ปนี้ครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมซาชิมิสวัสดีครับผมบ๊ายบายผมขอทักทายฝั่งตรงข้ามนิดนึงก่อนนะครับ ไปละบ๊ายบาย